สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเซลตู้ค่ะ แล้วก็เซลออฟนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านของพ่อแสวงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พ่อแสวงนะคะ ที่ใช้รถอีซูของเรานะคะ จากรุ่นสู่รุ่นไปเลยนะคะ
สู่รุ่น
ไปดูกันเลยนะคะว่ารถของพ่อแสวงนะคะ จะ อายุนานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
สวัสดีครับผมวันนี้ ทางพวกผมจะพามาสัมภาษณ์คุณพ่อแสวงนะครับผมกับรถยนต์อีซูที่คุณพ่อเลือกใช้ นะครับผมว่าเป็นรุ่นรุ่นต่อรุ่นแบบเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยวขออนุญาตพาไปสัมภาษณ์คุณพ่อนะครับ สวัสดีครับผมคุณ
ครับสวัสดีครับ
พ่อแสวงครับผมนี่เดี๋ยว ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณพ่อแสวงนะครับเนาะเอาเป็นภาษาบ้านๆเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผม
อ่า
ก็การรถที่พ่อใช้นี่แหละครับผมเป็นยังไงพ่อตัวรุ่นนี้ การบรรทุกการยังทีครับผม
ครับที่พ่อได้ใส่มา อีซูดากอนตัวนี้ก็พ่อที่ว่า บรรทุกได้ดีครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ครับ
รอบคางที่ผมใส่อยู่นี่ก็คือใส่แต่อีซูซุบรรทุกมาเลยครับ
อืม ครับผมครับครับผมเชื่ออยู่ดอกผมเห็นพวกกล่องตั้งที่กล่องอยู่นี่เนาะก็ใส่ขั้นนี้ขนอย่างเดียวมันบ่
แม่นครับแม่น
ขนเข่าขนน้ำ
ครับ
ขนได้เบิดคน
ทุกอย่างครับ ที่ว่าเฮาที่ว่ามันพ่อไปใส่ได้เฮาก็บ่ต้องเอาเกินกำลังเฮา
อืมครับผม
แล้วครับมันก็ประหยัดน้ำมันดีอยู่เพราะว่าที่ผมใส่มาก็เลยเป็นรุ่นหลายรุ่นแล้ว
ครับผม
ที่ผมใส่มาเนี่ยแต่ว่าผมก็มั่นใจในอีซูซุนั่นแหละที่ผมเคยใส่มา
อืม กะ มันก็แข็งแรงกันยังใช้ดีประหยัดน้ำมันครับส่วนมากก็เฮากับ บ่ค่อยได้ดูแลหยังมันบ่พอเพราะมันรถอีซูครับผมเพราะก็ลูกหลานเฮาก็ใช้อีซูเนาะครับเนาะอันบ่พ่อ
ครับ ครับผมลูกหลานผมก็ยังใส่อีซูซุอยู่ครับที่ว่าออกมาใหม่ตัวใหม่ก็ยังเอามาใส่อยู่ครับ
อ๋อ
ลูกหลานผมก็หลายคนที่ไปเอาอีซูซุมาใส่ก็ ที่ผมแนะนำไปก็แล้วแต่ลูกหลานเพราะว่าเขาก็ว่าโอ้เห็นพ่อแสวงเฮ็ดใส่มาโดนแล้วก็มีแต่อีซูซุให้ใส่เบิ่งน้ำแน่จังซี่นะ
ก็ใช้
ผมก็เลยแนะนำให้เขาไปเอามาใส่เบิ่ง
ครับ ก็จนว่าเฮามาออกอีกล่าสุด
ครับผม
ก็ยังใช้เป็นอีซูคือเก่านะครับเนาะ
ครับยังเป็นอีซูซุคือเก่าครับ
ครับผม ครับราคาสุดท้ายก็มาเป็นรุ่นล่าสุดเนาะพอเนาะที่พอออกคันนี้
ครับเป็นรถคันใหม่ล่าสุดนี่แหละครับของ X Series Isuzu X Series ตัวใหม่ ที่พ่อได้สัมผัสมา พ่อก็เห็นแต่ละรุ่นมาพ่อก็ว่าดีใจนำกับ Isuzu เพราะว่าที่พ่อใส่มาเนี่ยก็หลายคันแล้วแต่ว่าพ่อก็อยู่กับ Isuzu มาตลอดแบบนี้นะ
อืม
คือพ่อเห็นตัวใหม่เห็นหมู่เขา ขี่พ่อก็ลองว่าหมู่คือขี่ได้ผมก็ได้ขี่บ่ได้บ่จังซี่นะพ่อก็ได้ขี่บ่ได้บ่
<laughs>
เพราะว่าจังใดพ่อก็มั่นใจในอีซูซุอยู่แล้วจังซี่นะ
ตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับเนาะ
ครับแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นนี้ล่ะ
ประหยัด คือเก่า <laughs> แต่รุ่นเก่าๆแต่มารุ่นใหม่รุ่นใหม่แฮ่งประหยัด
ครับประหยัดน้ำมันดีครับ ครับแต่ ครับรุ่นใหญ่รุ่นใหม่นี่ประหยัดดีที่สุดเพราะว่าผมมาวัดระยะทางที่ผมไปกับแต่ละจุดเนี่ย น้ำมันมันก็แตกต่างกับหมู่ของ
ครับ
ที่ใส่คนละยี่ห้อ
อ๋อที่ ที่หมู่เขาเจ้าใช้เหมือนกับไปเที่ยวไปหยังไปจั่งซี้แม่นบ่ครับ
แมน แมน เพราะว่าส่วนหลายแล้ว
ของเรานี่
น้ำมันผมก็ถือว่าประหยัดก็หมู่อยู่หมู่ว่าโอ้ยรถตัวคือเติมเทื่อเดียวนึงเฮาคือเข้ามาสองเทื่อแล้วจังซี่นะ
ครับ อืม
ผมก็ว่ามันประหยัดน้ำมันดีอีซูซุเพราะว่าแล้วก็ การกระชับเดินทางนี่มันก็อาจจะเนียนกว่าหมู่ถึงจะออกตัวช้าแต่ว่าการเนียนในการเดินทางปลอดภัยพร้อม
ครับผม การยึดเกาะถนนหยังประมาณนี้แม่นบ่ครับ
ครับ ครับผมครับ
อ๋อ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อแสวงนะคะ ที่ให้การสัมภาษณ์กับเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ